แต่มันน่าเสียดายตรงนี้แหละกิ่งล่าง
เนี่ย อีกแล้วเนี่ยขนาดเดินผ่านอยู่นะเนี่ยฟิวซาเรียมนี่ต้องตัดทันทีเลย
กรณีฟิวซีเรียมเนี่ยตัดทันทีกับถ้าเกิดจ่ายยาเขามุกจ่ายยาอะไร
ถ้าจ่ายยาหนูดูตามเลเวลนะถ้ามากลุ่มเดียวอย่างเงี้ยหนูอาจจะขึ้นพวกไซม็อกซานิลบวกแมนโคเซปไปก่อนไม่งั้นก็ไดฟีบวกโพฟีอะไรลักษณะนั้นแต่ว่าถ้าไม่ไหวเอาไม่อยู่เลยอะหนู3+11ทันที
เหรอ
ไดฟีบวกอะท็อกซี่หรือว่าโพฟีบวกไพราโคลักษณะนั้นคือบอกว่าลูกค้าว่าแพงทีเดียวจบบางที ลูกค้า มีหลายแบบเราบอกว่าพี่ขึ้นยาดีเลยแต่ว่าไม่ว่าจะยาดีเท่าไหร่แต่ถ้ามันยังอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันก็จะลามอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับครับ
หนูเลยบอกว่าต้องเอาออกทันทีเผาทันทีไม่มีเก็บหมกใต้ต้นนะ
รุ่นพีเป็นส่วนใหญ่
อืม
<laughs> เพราะว่าหมดหมกอยู่ตรงทางปาล์มนี่หนูก็ตีมือเลยนะ <laughs> ใช่อันนี้ตอนแรกมันก็จะเป็นแผลค่ะแกก็เปิดรักษาไปทำ
ครับ
แต่โรคตอนนี้ที่ชุมพรจะเจอไฟท็อปกับฟิวซาเรียมค่ะฟิวซาเรียมเยอะด้วย
เวลา เปิดแผลเงี้ยเราต้องทาอะไรเพิ่มเติมป่ะ
แกฝังเข็มไปแล้ว
หมดเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าแผลบางๆอ่ะแกจะใช้ฟอสฟอนิก
สี่คนพี่น้อง
หนูอ่ะจะแนะนำให้
ครับตั้งแต่ผู้ใหญ่ลงมาเลยผู้ใหญ่ลง
ถ้าแผลไม่ลึกมากนะคะ เราเปิดแผลนิดนึงใช่ไหมคะเพื่อเอาส่วนเน่าออกแล้วก็เอา
มานี้บนค่อยชนผู้ใหญ่จง พวกนี้
phosphonic acid อะสเปรย์ pure แล้วพอ
แล้วก็
ฟอสฟอนิกแห้งสัก 2-3 วันอย่างเงี้ยค่ะดูว่าแผลเริ่มแห้งเนี่ยเราจะใช้พวก
ในหุบเข้าของที่เป็นของกำนันนัดปัจจุบันเนี้ย
ยาทาแผล
พอซื้อไ
แต่ว่ายาทาแผลจะไม่ได้ใช้พวกปูนแดงนะ
ว้แล้วก็ให้นา
ใช้พวกยาที่มีเนื้อครีมข้นๆค่ะลงเลยลงเพียว
ผมนี่แหละ แล้วก็นาอุบัติเหตุ ทำงานนักไม่ได้เลยค่ายเสียดายอย่างแรง
แต่ว่ามองว่าปีนี้
รวมรอยร้ายผู้ปามผู้ยางหมดอายุแล้วก็เพิ่งจะค้น
แก้แผลแบบเร็วๆก็คือฟอสฟอนิกเพียว สเปรย์ ห้ามจุ่มนะถ้าจุ่มไปทั่วแน่หนูบอกว่าฟอกกี้สเปรย์เพียวเลย
เหรอ
ค่ะก็เป็นฟองสะใจดีแล้วก็แห้ง
ที่คุดนี่ใช่ไหมนี
ไฟ่ท็อป
เป็นท็อป
เป็นไฟท็อป
แต่ว่าให้แหละ
หายแล้วแห้งจบ
เนี่ย ให้ ไอ้นี่เพิ่งทำไม่นี่ฟิวซาเรียมแหละฟิวซาเรียมรุ่นล่างเนี่ย
มันแบบว่าครบวงเลยเนาะร้อนชื้น หญ้าก็ไม่ได้เอาออก
ทุกอย่างมาบรรจบกัน
มันจบกันหมดเลยค่ะ
ด้วยสามเหลี่ยมของการเกิดโรคพืชสภาพแวดล้อมมันได้แล้วอะ
แล้วหญ้าเอาออกไม่ได้ด้วย
เหรอ
<laughs> ถ้าเอาออกนี่ตายเลยเรามันแบบร้อนจัดแบบมันต้องรักษาความชื้นนะคะแล้วบางทีลูกค้าไม่สามารถมาเปิดน้ำตอนเที่ยงให้เราได้
ไม่ ครัวดอก
มาประคองน้ำให้สวนไม่ได้
ไม่ได้
ดูนะ
<laughs> ใช่ บางคนก็ดีว่ามาประคองน้ำให้ได้ตอนสัก10
ละกล้วยละกล้วย
นาทีก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ละกล้วย กล้วยมา
ตอนกลางวันอะไรเงี้ยเที่ยงบ่ายเงี้ยค่ะรักษาความชื้นให้หน่อยอะไรเงี้ย
วันคืน มันก็ปุ้ยนี่แหละนะ เนี่ย
โอ้ที่นี่ก็ใช้วิธีการประคองน้ำกัน
ใช่ค่ะต้องประคองน้ำค่ะหนูอาจจะส่วนตนจะแนะนำให้ลูกค้าประคองน้ำแต่ถ้าประคองน้ำไม่ได้อะค่ะ
คุณร้ายมาก กล้วยกล้วย
ครับ
จะให้เขาถอยเวลาลงมา
ครับครับ มันไม่ต้องค้างในดินเยอะนะ
รดน้ำตอนสักเริ่มสตาร์ท9 โมง 10 โมงเริ่มเปิดน้ำโอ้โหเขา
รดน้ำเป็นกี่โมงครับ
6 โมงเช้าก็เอาแล้วค่ะ
โมงเช้าเหรอ
ใช่เพราะว่าเริ่มเปิดล็อกแรกตอน6 โมงเช้าแล้ว
ครับ
แล้วคราวนี้6 โมงเช้ามันยังได้ความชื้นจากเมื่อคืนอยู่ไง
อืม
แล้วพอมันคราวนี้พอ11 โมงมันก็หายแล้ว
ครับ
<laughs> ก็เลยว่า พี่ถอยเวลาน้ำออกมาหน่อยได้ไหมมาประคองมันจะเพราะว่าเขามาวิ่งมาเปิดตอนเที่ยงตอนบ่ายให้ไม่ได้ใช่ไหมคะก็บอกว่างั้นมาสตาร์ทน้ำตอนสัก9 โมง 10 โมงได้ไหมนะคะถ้าแปลงใหญ่หน่อยก็9 โมงอะไรเงี้ยถ้าเจ้าไหนเจ้าเล็กก็สตาร์ทสัก10 โมง ช่วยประคองน้ำ
แล้วเวลาที่เราแนะนำเขาเรื่องของการเบ่งทรงลูกอ่ะมุกจะแนะนำยังไงเนี่ย
ก็ให้เขาพิจารณาลูกก่อนอย่างว่าถ้าลูกตูดมันกลมเกินนะคะ
เออ
แนะนำว่าลูกค้าควรเดินเสมอก่อนพ่นเสมอเพื่อให้ตูดออกมานะก่อน
เพื่อ มันยาว
แล้วเราก็เบ่งไม่งั้นนะ
มันก็กลมเป็นรักบี้เลยใช่เป็นฟักทอง
กลมฟักทอง ไม่เกินจริงหนูโดนมาแล้ว
ดูเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ หรือไม่ถ้าทรงเขารีสวยและคราวนี้ตอนแรกจะขึ้นปุ๋ยกลางท้ายหนักตัวหน้าต่ำหน่อยพอใบเริ่มพ้นแล้วลูกได้ระยะจะไม่มีการร่วงเพราะไนโตรเจนเกินและก็จะขึ้นปุ๋ยหามอย่างที่ถ้าของที่ร้านจะมีสูตร10 5 20 8 4 22ลักษณะนี้ค่ะขึ้นปุ๋ยหามแล้วก็แบ่งไปเรื่อยๆจนตัดแต่เป้าหมายระหว่างรอยต่อคือว่าจะใช้13ไหมดูหน้างาน ถ้าพี่กลมพี่พ่น13ให้หนูสัก2รอบได้ไหม
13เสมอ
13เสมอถ้าปุ๋ยเกตก็18เสมอพ่นให้หนูหน่อยได้ไหมอะไรลักษณะนี้ค่ะ แต่ถ้าโอเครีสวยเนี่ยก็จัดได้เลยแต่
ปุ๋ยหามไปเลย
ปุ๋ยหามเลยแต่ในอย่างพี่ยศเนี่ยมาเดิน13แล้วแต่คันนี้มันร่วมด้วยกับคันนี้ว่าแต่งลูกไม่ทันนั่นคือสิ่งที่เซลล์ยังโทรหาพี่ยศพี่ยศคะแต่งลูกให้ผมหน่อยค่ะ
อ่า
<laughs> เพราะว่าลูกมันแย่งอาหารกันแล้ว
ใช่
ใช่
เห็นด้วยเห็นด้วย แต่ว่าส่วนนี้พี่ยศทำใบได้ดีนะส่วนอื่นที่พี่ยศทำใบดีอย่างงี้ป่ะ
ต้องยกเครดิตให้คนนี้นะครับ
ของแปลงอีกแปลงหนึ่งอะค่ะของ
ลูกสาว
ลูกสาว พี่ทรายอะค่ะก็ใบสวยมากเลย แต่นั่นแหละพอมันเป็นทุเรียนสาวอะ <laughs> มันเอายอดยากมากเลย
เอายอด
เอาคุมอยู่ยากเอ็นมันสูง
คือเขาเอาแต่ใจมากคือ0035ลงใบนิ่งไปพักหนึ่งสักพักมาอีก
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
แล้วก็มาอีกแล้ว
มาเยอะด้วยมาเยอะ
ฝนตกปุ๊บก็มาแล้ว
มาเยอะมาก
มากๆ
ครับ
8คู่ไม่เกินจริงอะหนูบอกเลย
นะ ใช่ใช่พอฝนตกปุ๊บก็มาแล้ว
<laughs> ลงแพ็คโคด้วยนะแต่ก็
ลงไปโคด้วย
ไม่รู้แพ็คโคหมดตอนไหนก็ไม่รู้หนูก็งงเหมือนกัน
แพ็คโคไปหมายถึงอันนี้มันติดลูกมาแล้ว
ไอ ตอนไม่ค่ะลงตอนเราเรียกดอกนั่นแหละตอนเราจะทำดอกนั่นแหละแต่คือที่จริงอะปกตินะ ถ้าเราลงแพ็คโคนู่นยันตัดนู่นใบยังไม่ค่อยกระดิกเลยนะ อันนี้โอ้โห เดี๋ยวพี่ยศโทรมาแล้ว
มัน มาสวนแพ็คโคเลยแหละ
แบบว่าแพ็คโคแบบจนหนูก็คิดว่ามันไอ้นั่นหรือเปล่า มันแพ็คโคมันยังอยู่กับหนูไหมหนูยังคิดอยู่เลย
เหรอ
ใบแตกเหมือนไม่ได้ลงแพ็คโค
ใช่
หนูก็เลย บอกว่าโอเคใบดีพี่ไล่เร่งใบแก่อีกแป๊บนึงได้ไหมแล้วก็ไล่ใต้ท้องกิ่งใหม่
ครับ
ก็เรียบร้อย
ได้มา
ได้มา
ได้ดอกมาจริงๆดอกนะไม่ต้องเอาเต็มต้นอ่ะแต่ว่าถ้ามันติดดีนะ
ใช่
อยู่แล้วไม่เปลืองพลังงานด้วย
บางคนเขาก็เลยเกี่ยวดอกตั้งแต่แรกไงแต่ว่า แต่ทฤษฎีเนี้ยการเกี่ยวดอกแต่งดอกตั้งแต่ทีแรกอ่ะมันดันมาซวยตรงที่ว่าเราโดนฝน5 วัน
เหมือนกันเลยนี่สวนที่ไปทำอ่ะ แต่งดอกอย่างเนี้ยบสุดก็ทุกอย่างเจ๋งหมดเลย
Perfect
perfect บอกว่าไม่เคยทำงี้มาก่อนเลย
พอฝนตกปุ๊บ
ฝนมาไปหมดเลย
ไปหมดเลย
สุดท้ายไอ้ตัวที่เหลือนะคือไอ้ดอกรุ่นไอ้ตามหลังก็รุ่นหน้า
ไอ้ตามหลัง ที่เราไม่เอา
ใช่ที่ไม่เอาเหลือ แล้วเหลือมาต้นหนึ่งก็เหลือประมาณ30-40 ลูกเขาก็บอกอ่ะมันก็ยัง คุ้มทุน
เอาก่อนเอาก่อน
เอาก่อน
เอาก่อน
คือถ้าปีหน้าค่ะฤดูกาลหน้าถ้ายังมาสภาพนี้อีกนะคะหมายถึงสภาพอากาศนะ
เออ
ลูกค้าจะไม่มีทางไว้ดอกชุดเดียวแน่นอน
ใช่มันเสี่ยงมาก
ใช่นั่นแหละ
เสี่ยงเกินไป
หายแล้วหายหมดเลย
หายหมดเลยใช่
ดูของพี่ดิ
ของพี่ทรายแปลงอีก
หมดแล้ว ตะแบก
ก็แบบ
ตะแบกเอฟต้นสาวที่เล่าให้ฟังค่ะ
ครับ
อันนั้นน่ะเกี่ยวดอกขาด
แต่ว่าต้นสาวๆปีนี้อันนี้ยากอย่าง
ยากมาก
เอารากไม่อยู่เอาไม่อยู่
อ๋อครับ
เอาไม่อยู่โห
เอาไม่อยู่กันเยอะมากครับ
อย่างที่ว่าลง0035ไปก็เอาไม่อยู่
ครับ
เออจะเบรกยังไงก็เบรกไม่อยู่มันเหมือนมันต้องพุ่งมากอ่ะเพราะว่าน่าจะเพราะว่าอากาศปีนี้ด้วย
ค่ะ
ครับ
ร้อนร้อนชื้นสลับกันเลย
ค่ะ
อืม
ก็ของแปลงพี่ทรายอะค่ะลูกสาวพี่ยศเนี่ยไล่ใบแก่ไป3 รอบแล้วพี่ยศใบยังไม่กระดิกเลย
เหรอ
ต้นสาวแบบโหสุดยอดมากเลย
ใบแบบสวยมาก2 ปีแล้วนะ
เนอะ
เหรอ
ใช่
ค่ะทำมา 2 ปี
หนูโทรคุยกับพี่ดูตลอดเวลาเรื่องแปลงของพี่ทรายแบบว่า
ครับ
ใบมันไม่อยู่
ร้องไห้มา 2 ปีแล้ว
เหรอ
แต่ว่าปีนี้ก็ดีขึ้นค่ะเพราะว่าก็เหมือนทำทวายก่อน
อ่า
อืม
ไม่ออก
อืม
มากระปิดกระปอย มันเหมือน ตุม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 มาแล้วนะแล้วฝน
ครับ
ฝนมา
มาหาย3 รอบอะค่ะ ฝนมาเพราะกำลังจะออกฝนมาหาย
อืม ครับ
ใช่
มันก็เลยออกมากี่รุ่นน้องมุก3 รุ่นไหม
ใช่
แต่รุ่นล่าสุดที่เราตั้งใจเอาเลยรุ่นหางแย้ ไปหมดเลยค่ะ
ครับ
อืม
ก็จะเหลือรุ่นเนี่ยตามหลังไม่ตามหลังรุ่นก่อนที่ออกไม่
เหลือตามหลัง ค่ะ
ครับ
เต็มอะค่ะออกแบบไม่เต็มต้นที่ว่ามันร่วงเยอะเหมือนกันอะ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
ครับ
ที่มากับปีกระปอย
อืม ปีนี้แบบว่าการบริหารยากมากคือคุแต่ก่อนอะคุยหนึ่งอาทิตย์คุยทีใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงอันเนี้ยคุยวันต่อวัน
ใช่ค่ะต้องวันต่อวันเปลี่ยนแปลงวัน
คือเจ้าของอะถ้าไม่เดินเข้าสวนวันต่อวันนะจบเลย คืออย่างพี่ติ๋วว่าเดินทุกวันแกเดินเข้าทุกวัน
ครับ
แล้วบอกว่ามุกวันนี้มันไม่เป็นเหมือนที่เราคิด แก้ไข ยา3 วันก็ฉีด5 วันก็ฉีด
ครับ
2 วันยังฉีดเลย
โอ้
มันไม่ได้ค่ะมัน real time เวอร์
จริงครับ
<laughs> หนึ่งอาทิตย์คือช้านะปีนี้นะ
ไม่ทันหนึ่งอาทิตย์
ไม่ทันค่ะ
หนึ่งที่จบข่าวเลย
ต้นทุนสูงมากค่ะปีเนี้ย
ครับ
ใช่
ใช่ต้นทุนสูงมากแต่ว่าเพื่อ คราวนี้ พอต้นทุนสูงแต่ทำยังไงให้มันต่อได้
ก็เมซ่า
อ๋อเออนั่น
ประเด็นคือเท่านั้นเลยใช่เหนื่อยค่ะปีนี้เหนื่อย หนูเรียกว่ากดใบแล้วกันเนาะ
เหรอ
โอ้หนูเอา
อย่างต้นข้างหน้านะไม
เหนื่อ่ย
ใช่ว่ามันไม่ออกนะ มันเพิ่งจะตัดนะ
เหรอครับ
ตัดไป
นี่ต้นเนี้ย
ชุดแรก
อ่า
อันนี้มาก่อนเพื่อน
<laughs> มันเพิ่งจะตัดไปมันหลงมา
ครับ
ลงมา
มันมาเองธรรมชาติ
ไม่เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วต้นนี้ไม่ได้
เหรอ
ต้นนี้ไม่ได้ต้นนั้นป่วย
ลงมาได้กี่ตันนะ
ครับ <laughs>
ชุดนี้ต้องได้ ได้หลายตันอยู่
ปีที่แล้วต้นนี้ป่วยค่ะก็เลยไม่เอา
ทีนี้นี่เหรอ
ใช่ปีที่แล้วต้นนี้ป่วย
อืม ครับ
แล้วก็ต้นนู้นก็ป่วยต้นที่ในหัวยืนอ่ะ
เหรอ
อันนี้ก็ป่วย
โอ้
แล้วก็ฟื้น
ครับ
มาค่ะ
ฟื้นยังไงวิธีการฟื้นต้นที่มุกแนะนำเขาทำไง
อย่างแรกโรคต้องเอาให้อยู่ก่อนโรคเอาให้อยู่ปุ๊บคราวนี้ปุ๋ยอ่ะหนูเคมีคือเลิกไม่คุย
เออเออเออ
เราจะเคมีอินทรีย์ล้วนแต่ว่า ถึงจะเป็นปุ๋ยเคมีอินทรีย์ก็ตามค่ะก็จะขึ้นก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าเชื้อโรคเราขาดแล้ว
โอ้ครับ
รากเราไม่ช้ำแล้วเพราะช่วงนั้นน่ะไฟท็อปแทบทั้งต้นเลยค่ะใบมันทิ้งอะค่ะ
ครับ
ก็จะเอายาราดโคนเนาะพวกเชื้อราราดโคนแล้วก็ฉีดยาเชื้อราอาหารเนี่ยกินแต่ทางใบดินจะไม่ทำอะไรเขาเลยเพราะรากช้ำแล้วพอแผลสมานปุ๊บ
เออเออ เออเออ
เคมีอินทรีย์ ธาตุอาหารรอง
ครับ
แล้วก็ทางใบก็เรียกใบใหม่ก็สาลายปุ๋ยตัวหน้าอะมิโน
ครับ
อาหารรวม แค่นี้ทำไปเรื่อยๆก็เรียบร้อยดีแต่คือประเด็นคือ
อืม ครับ
พี่ยศต้องรับปากหนูว่าไม่มีโรค ต้องมั่นใจนะถามว่าพี่ยศมั่นใจไหมว่าไม่มีโรค
เออ เออ
อันนั้นคือยาดีที่สุดเลยคือเจ้าของ
อ่า
ใช่
ครับ
เนี่ยถ้าไม่งั้นไม่มาไม่กลับ
นะ
ไม่มีทางกลับหนูมั่นใจเลยไม่มีทางวันนั้นหนูเห็นว่าโอ้พี่ยศ <laughs> ก็ทำไปนะ <laughs> แต่ว่า ร้อยไหมไม่รู้แต่ว่าถ้าวิธีนี้มันกลับแน่แต่ว่าจะช้าจะเร็วอีกเรื่องนึงก็กลับมาได้ปีที่แล้วไม่ได้แล้วก็ใบเหลืองทิ้งเอากลับมาได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ พอได้ลูกมันจะมีอีกแปลงหนึ่งของพี่ทรายค่ะที่เพิ่งซื้อใหม่
เออ
ต้นใหญ่ที่พี่ยศว่าต้องเอาคนไปโยงก่อน
เออ
ตอนนั้นซื้อที่พร้อมต้น
เออ
เขาทำทวายแบบไม่คายสารอะเขาปั๊มหนักอยู่ก็เหมือนกันก็เอา 1630 ลงก่อนแล้วก็ใส่ 1500 ด้วยเรียกใบใหม่
ครับ
แล้วก็เคลียร์เชื้อราให้เรียบร้อยใช่ไหมคะแล้วก็ทางใบก็เหมือนเดิมสาหร่ายปุ๋ยตัวหน้าศูนย์อะมิโนอาหารรวม แค่นั้นทำไปเรื่อยๆมาเต็มแล้วลูกก็ได้100 ลูกอยู่เนาะพี่ยศเนาะแปลงซอย12อ่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ก็มีร่วงมาจากฝนเนี่ยแหละก็อันนั้นอีกปัญหาหนึ่งแหละแต่ถ้าฟื้นต้นนี่ก็ปลาตัวปลาเท้านะคะฟื้น
อืม
ใช่ แต่ว่าบอกพี่ยศว่าใจเย็นนะต้นมา30 ปีได้ไหมคะตั้งแต่พายุเกอะแต่คราวนี้ว่า
เออเออ ครับ
ฟื้นมาได้4 เดือนปุ๊บ ฤดูกาลที่แล้วใช่ไหมคะพี่ยศเอาลูกเลยเพราะลูกมันมา เอาเลยแต่ว่าพี่ยศมันไม่เต็มที่นะอะไรเงี้ยแกบอกไม่เป็นไรก็ลองดูว่าไหวไหม
เออเออเออ
พอไหวปุ๊บตัดปุ๊บ เข้ารอบใหม่เอาต่อ เอาต่อก็โอเคไม่เป็นไรเราก็แก้ไขหน้างานไปลูกค้าอยากได้ต่อแต่ก็ไม่เต็มที่เหมือนเดิมเพราะว่าเขาไม่ได้พัก
อ่า ครับ